มาดูครับดูครับ ดูครับดูครับ เจ้าหลวดครับเจ้าหลวดว้าวใส่กันครับ ดีครับเกือบ หยิบโทรศัพท์ไม่ทัน ดูครับว่าจะได้ดูช็อตเด็ดไหม กำลังออดครับ จะตื่นหรือเปล่าเดินเข้า เดินเข้ามาสายหัว เดินเข้ามาเอา ย้ายที่ครับ เอาอัดกันเลย ดูครับ อุ้ยขอนเอียงด้วยเพนียดเอียงด้วยนะครับ ทำงานอยู่หลังบ้านพอดีครับ ได้ยินเสียงว้าวก็เลย อ้าวอยู่ใกล้ๆดูครับว่าจะได้ ตัวไหม ดูครับจะเล่นสูตรไหน มองไม่เห็นนะว่าจรวด อยู่ในท่าไหนตอนนี้ อ่านี่นี่เห็นแล้วแล้วมาเอา ดูว่าจะออดเอาหรือว่าทำยังไง เดี๋ยวว่าจะยั่วแบบไหนครับดูครับ เอาสายหัวครับสายหัว ป่าสายหัวครับ ดูครับดูครับ ดูครับจะทำแบบไหน จรวดก็นานนะครับนานแล้วไม่ได้ขึ้นเพนียดครับ เท่ากับเคาะสนิมใหม่เลยนะครับ ดูว่าจะทำได้ไหมอ๋อออดออกป่าออดใสครับ กระโดดไหม อยู่ข้างล่างเพนียดครับเลยไม่รู้ว่าเจ้า จรวดทำอะไรครับตอนนี้อ่ะกระโดดไหม กระโดดไหม มองคอนไหมมองคอนไหม อ้าวหันหลังให้ซะงั้น อ้าวกระโดดลูกนั่นแหละนั่นแหละ เรียบร้อยครับแจ่มครับพี่น้องแจ่มแจ๋วครับเรียบร้อย เรียบร้อยครับ โอเค โอ้โห สวยสดครับ สวยสด อยู่บ้านก็หมานได้ครับ อ่ะ เดี๋ยวจะฝากวาง ที่ศาลพระภูมินี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเอาลงให้ดู เดี๋ยวหามุม อ่า ได้แล้ว นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวจะเอาลงมาให้ดูครับ ดูตัวสิ ดูตัวสิ ระวังนะครับ ถ้าสายไฟอย่างนี้ เอ็นซ่าออกไปด้วยนะ ฟุบอ่า ตกข้างเหลือข้างนะครับยังเหลือข้างหนึ่งครับ เหลือข้างหนึ่งนะครับ อ่าโอ้จรวดดิ้นครับ ตกใจตกใจตกใจ เอาละครับ ดูครับ ดูสิดูตัวที่เป็นยังไง อืม ไม่มีหลุดนะครับ ตกข้างเหลือข้างครับ จรวดยังตื่นอยู่เลยนะครับ นานแล้วไม่ได้ออกแล้วก็เพิ่งได้เฉลยครับ โอเคครับพี่น้อง นี่แหละนะครับ นึกว่าจะไม่กล้าเข้านะครับ โอ้สวยครับ สวยสวย โอ้หน้าผากมีดำๆถ้าเป็นนกเขาใหญ่ก็จะเป็นเสี้ยนสอนะครับ อ่ะ โอเคครับพี่น้องผ่านครับผ่านครับ เจ้าจรวดทำงานที่บ้านยังงงๆอยู่นะครับดูครับ